วันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมวัดป่าดาราภิรมย์ครับที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้นะครับเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับในเรื่องของจุดทางเข้านะครับมีการสร้างสะพานใหม่นะครับเมื่อก่อนต้องเข้าแบบด้านข้างนะครับซึ่งเป็นทางเข้าเล็กๆปัจจุบันนี้ทำใหม่เดี๋ยวให้ชมกันครับ ทางเข้าใหม่นะครับก็จะเรียบจากถนน คันคลอง ทำสะพานใหม่ครับชื่อว่าสะพานพระราชายา เจ้าดารารัศมีใกล้กันนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น วังของพระชายา เจ้าดารารัศมีครับ และนี่ก็คือ วัดป่าดาราภิรมย์ทางเข้านี้บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการครับสิงห์คู่ ศิลปะแบบล้านนานะ ดูหน้าตาในการปั้นสิงห์ครับ เป็นไงครับ ดูแปลกตาไหมฮะปั้นสิงห์ จะมีลักษณะโหนกๆขึ้นนะครับ ก็เป็นศิลปะของการปั้นนะฮะ นี่บริเวณนอกวัดนะ รถจอดด้านข้างได้ ซุ้มประตูนี้ก็เหมือนทำใหม่นะครับเหมือนทำมาใหม่นะ มียักษ์สองตนนะเฝ้า ที่ซุ้มประตู บันไดพญานาคที่ลงไปยังลำธารน้ำนะครับ กำลังสร้างใหม่ครับ ช่างกำลังทำครับ องค์นี้จะเป็นท้าววิรุณ ปักนะครับมหาราชาเทพแห่งนาคานะที่ดูแลองค์นาคานะเทพแห่งนาคานี่อยู่ตรง หันหน้าไปทางลำธารน้ำ เข้ามาชม ตัววัดนะครับวัดป่าดาราภิรมย์ ซ้ายมือก็จะเป็น โบสถ์ครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระด้านในก่อนครับ ชอบวัดอยู่อย่างหนึ่งนะคติพจน์นี่เต็มวัดไปเลยนะครับถ้าขาดความดี จะเป็นหนี้อ๋อขาดความพอดีจะเป็นหนี้ตลอดชีวิตจริงครับจริงจริง
มือรอเนาะ ถ้าเราโลดเนาะโห คนนั้นว่าเขา
สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 เข้าออกด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านระยะทาง 150 กิโล ขับ 3 ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ 4x2 ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ Line ID @TMX1972Z